วันนี้เรามาเร็วนะคะ เอาอาหารมาให้เด็กๆอ้าวหนูอย่ากัดกันลูกไม่เอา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 ไม่ไม่ทำกันลูกเนี่ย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  ไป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 มามาตามมาครับเร็ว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  มามาครับ ไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งเร็ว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  ไปครับนำหน้าไปเลยครับ ไปที่หนูไปนำหน้าสิเดี๋ยวรถเหยียบเนี่ย ไปเร็ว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 ไปเร็วลูกครับเร็ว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 ครับ ไปสิหนูไม่วิ่งอ่ะ <laughs> ไปลูกไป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  มามามาลูก เร็วครับไปเลยครับนำไปเลยครับ ไปครับไปครับอ้าวยืนเยี่ยวอีกไอ้ตัวนี้ไปเร็ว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  เร็ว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  มาหมดยังมาหมดยัง ไปไปไป เร็วเร็ว อ้าวเร็วหน่อยครับ เร็วรถแรงรถรถรถแรงรถแรง รถแรงไม่มีเบรกนะครับ วันนี้เราตามไปดูเด็กๆนะคะว่ายังอยู่ที่เราเอา เอาเขาเข้ามาไว้ในร่มหรือเปล่า เพราะเรากลัวฝนตกเมื่อคืนมันมันครึ้มมากเลย เราย้ายเขามา อยู่ตรงที่เราทำหลังคาให้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแม่เขาคาบลูกออกไปไว้ที่รูเดิมเปล่า มาดูกัน อยู่กันไหมเอ่ยหรือว่าแม่ขาวคาบไปไว้ที่โพรงเดิมแล้ว อืม ไม่อยู่เลยครับ อุ้ย เสียงร้องตรงไหนวะแอวแอว เสียงร้องตรงไหนครับเด็กน้อย หนู จิ้วจิ้วออกมาเร็ว จิ้ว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 มากินนมลูกมา มาแล้วมาแล้วมากินนมครับออกมาเร็ว ไปกินข้าวดีกว่าลูกแม่ขยำข้าวมาให้วันนี้ หนูมีสองตัวแล้วลูกไปไหนอีกสี่ครับ มาลงมาครับเร็ว เอาเน่ะเน่ะผมมาแล้วสามมาแล้วกินข้าวครับ มาเร็ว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 จิ้ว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  อะจิ้วจิ้ว มาครับมาครับเร็วลูกมาลงมาเร็วมาลงมาครับมามามา มาลูกมาลงมาเร็วแม่พาไปกินข้าว กินข้าวกินนมครับ สี่ตัวแล้วครับ นั่นออกมาสี่ตัวแล้ว มาลูกไป อยู่ข้างในอีก ครบแล้วหกตัวไป กินข้าวกินนมกันครับลูกไป หกตัวครับหกตัวครับ กินข้าวกินนมกันนะครับ เริ่มโตเริ่มเดินได้แล้ว วันนี้เอานมมาให้เด็กๆนะคะ บางตัวก็ตัวเล็กมากเลยอาจจะแบบน้ำนมแม่ไม่ถึง แม่อาจจะไม่ค่อยมีน้ำนมหน่อย นี่มีจะมีอยู่สองตัวใหญ่กว่าเขาเลย นี่นี่นี่มาดูน้องตัวนี้ ตัวนี้น้องเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้สองตัวเลยค่ะนี่ นี่นะน้องตัวกลางนี่น้องตัวกลางสีเทา เป็นตัวผู้ ตัวน้องตัวนี้ตัวเมีย ตรงนี้ก็น้องตัวเมีย ตรงนี้ก็น้องตัวเมียครับ ทั้งหมดก็จะเป็นหกตัวตัวผู้สามตัวเมียสาม ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะแบบกินจุค่ะ ส่วนตัวเมียจะตัวเล็กหน่อย เราก็เลยเอานมมาเสริมให้ ดูลิ้นแดงแปรบเลยดู ครับกินข้าวกินนมแล้วนอนนะครับ ครับวันนี้มาดูแค่นี้นะ เดี๋ยววันหน้ามาดูใหม่นะครับ รู้ไหม วันหน้ามาดูใหม่นะครับ